จะเอาจานมาใส่ที่เรา
บ่ผมแม่บ่ายสองแม่ไปหับก่อนเวลาก็ได้ตัว
บรรยากาศหน้างานครับผมพี่น้อง พักเที่ยงครับช่วงพักเที่ยง เขาห่ม
เออก็ไปหับบ่ายโมงสี่สิบห้าสิก็ไปหับแล้ว
หาหมองดีหมองส่วนครับ
มันก็ตื่นแล้วล่ะ
มานอนกับพอห้างมิมครับผมพี่น้อง ล่างเอาครับ
ไอ้หัวต้องเมื่อก็พยายามมึงสิก่อน
มีขีดเยี่ยมนั่นอันนี้มันหัน
ดอกตะวันเนี่ย
เกียร์ลูกพี่เนี่ย
มีขีดก็บ่มีพอ
ทำย่อว่า
ตัวใหญ่นั่น
เอาใหญ่ฮบฮบฮบ
บ่มีอะไรเยี่ยมนั่งสีมันหันเยี่ยมสีตัว
มันมีเผิงกำผาอยู่พอเมื่อแย่บ่นะมัน
บ่
ตอดแม่น
มันต่อเจ้าบ่หันนะ มันมี <laughs> เป็นเจ้า
ใส่หัวมีนะต้องเอามือแย่ไปก่อน
บ่ โอ้มีเฟิงกับผ้า
อ่ามันมีเผิงกำผามันสิบ่ตอด
มันมีแม่นบ่ประธานถือตอนเรา
วันนี้เขาไปเงี้ยว
เห็นบ่ครับหั่งครับในพุ่นครับ ใหญ่แน่อยู่ครับผม
เออคือไปอั้งวางมันอยู่ข้างบนสิกำลังเดินเงาอยู่ อยู่ตามเที่ยงหน่อยแล้วแต่ย่นบ่ทัน
ชัด
นะเพิ่นไม่ได้ที่มันคุ้มเลย
ที่มีตัวแบบนี้อยู่ ปากไหนมันสิบ่มี
ไป ตัวใด
บ่ได้เตรียมพร้อมครับ
เลี้ยงใจหนีไม่เส้น
หาเหอะ
กูเดือมาจากที่นี่เรื่อง
เอาแห้งๆที่สิมันสิใหม่บ่
โอ้ยเขาเบิ่งคลิปพม่ายิงกันยิงไปหมั่วต้นนี้หนอ
บ่เป็นใจอ่อนก็คนหลายมันบ่ไปกัน
ถ้าซุ่มแห้งๆเป็นล่ำนะแบบไม่จวดนะแห้ง นี่หมอ งั้นพวกแห้งๆที่มันแห้ง
บ่แห้งนั้นเปียก เฟืองก็บ่มี
เฟื่องอยู่เทิงเดี๋ยว
โอ้
เอาเฟื่องอยู่อ่ะ
เอาเฟืองบ่เหยียด
เฟื่องไม่เห็นเฟื่องดี
จังว่ามันมันหนุ่ม
มิ่มมันนะ
บอกแม่นะ
<laughs> เดี๋ยวนี้เลย อีเลมือไปก็มาถือตอดอยู่
น่าจะหัวมีเผิงกำผาว่าเวียงมันมีเผิงกำผา
มันมีอยู่แม่นบ่ล่ะ
เนี่ยถ้ามือแย่
มันต่อใช้ได้ก็จบแม่นบ่
เนี่ยอยู่
อืม
ถ้าบ่มีถามบ่ตัวแทงบ่มีเผิงกำผากวาดตำรวจ
อืม เนี่ยมันเบิดแต่ได้มันต่อเจ้าเด้ก็เศร้ามีท่าน
ปลามีหลายเลยหั่ง
บ่ อู้
หลาย
ใหญ่เลยครับพุ่น ใหญ่ครับผมพี่น้องใหญ่
เม่มบ่ตัวแต่บ่
สัมผัสเพิ่นในที่ไอ้พวก
จังไรครับมันเจ็บอยู่บ่ครับหันนั้น
เพราะมันขัน
พ่อคันๆบ่ครับ ลองลองทดสอบมึงซื่อแม่นบ่ครับมันจะมีบ่ คันเฮาทดสอบว่ามี เพิ่งกำพร้าสิจะต่อได้บ่
แม่มีตัวแน่นอน หน้าบัดนี้
อืม เอาประจำบ่นี่ครับ
เอาประจำ
บ่จำมันได้หายาก
<laughs> เวลาที่จะได้เอากันซะนะครับ
ไปใหม่เบิดบ่า
อู้ย คือเฮ็ดขาดเอาเบิดหันได้บ่ ใครอยู่บ่มีอันปานใดดอนเปียกอยู่บ่ลามหรอก
สิได้ไปใส่
อืมแตกออกมาแล้วพี่น้อง
เขาไงเอาทำต่อ
ถ่าย
จะว่าเพิ่มเพิ่มตัวหรือว่าจะ
ท่านบอกแล้วให้ทุกสองหน่วยหน่วย
ต้อง เนี่ยไฟเตือนก็ให้
สุกพอดีหั่งบ่
อืมบ่เป่าไปทางคนไปเยอะ
สี่เจ็ด สิบสอง
น่าก็ไปเอง
เขาหลวงมันออกดีครับเนี่ยหรอก
สุมมาเลยครับบ่ต้องไปอวดได้สุมเลยเสียนี่ มือสมัครเล่นจั่งซี้แหละครับ ถอยออกก่อนโทษโทษ
ว่าอยู่เตือน
บ่ไปดับ
เผาหังเลย
อ๋อ
คือบ่คือบ่
เฟซนี่คือหลายเฟซแต่ว่าสีนี่